โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผม
มีเนี่ยเมนู มันขึ้นมาว่าบอกว่าขอเพล
วันนี้เรามาอยู่ในวันคริสต์มาสของ ROM นะ
งช้างของ เพลงช้างอะ
เมืองต่างดาว
เพลงช้างจากน้องลอยอะฮะ
ผมเป็น guardian นะ role ผม guardian
ลอยฟังเปิดตะโกนด้วยฮะเปิดตะโกนด้วย
แล้ววันคริสต์มาสเขามาแจกเนี่ยเห็นไหมตรงหน้ากากผมอะใช่หน้ากากเป็น limited นะ
กด
เนี่ยมีแค่ 120 คนที่ได้เท่านั้น
Z นะ Z
ฮัลโหลข้างหลังได้ยินหรือเปล่า
แล้วนี่ตรงข้างหน้าเราก็คือคนที่มารอต่อแถวหน้ากาก
ยาฮู นะครับตะโกนแล้วครับซานต้า
แล้วเขาก็ต้องทำการเต้นหรือว่าทำตามที่ซานต้าเขาพูดไม่ก็ร้องเพลง
ซานต้า
เอาเลยฮะเอาเลย
ที่เขาพูด
น้องเคยเห็นช้างเป่า
ใช่
ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผม
พอยังครับซานต้า
อัดสัก
เอาไม่
สองนาที
จบเพลงเลยอะ
ไอที่อยู่ใต้งวง
ไม่ก็3 นาทีนะ
เรียกว่างา
แม่น มันนานเกินไป
มันมีหูมีตา
มาถ่ายเล่นๆชิวๆวันนี้ไป
ห่างเยา ช้างช้าง
กับ
ช้าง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 
คุณหมอ เดี๋ยวที่เหลือ
ช้างช้าง
กับคุณหมอ2คนนะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เอา เอา
<laughs> ผมมานั่งกับเขาได้ไงไม่รู้
เอา เพลงช้างไงครับต้า
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โตในห้าวหนานครับ
อันนี้ของขวัญนะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อันนั้นได้แล้วนะครับ
มี
คุณผู้หญิง
ของขวัญสำหรับนักร้องไหม ยังไม่ได้เลยครับซันต้า ต้าผมยังไม่ได้เลยครับ
โอเค
ทารอสมาเข้าแถวสิ
ขอบคุณครับ บามิได้แล้วช้างช้างช้าง
เซิร์ฟ ROM นี่เปิดมาเกือบปีแล้วนะ
เขาให้อะไรหนูอ่ะ
ไหนอ่ะเอ้ยเด็กดื้อนะเด็กดื้อนะ เด็กดื้อนะเด็กดื้อไม่ได้ของนะเด็กดื้อไม่ได้
ตอนนี้เพลงช้างแม่งก้องอยู่ในหูกูไอ้เหี้ย
เกิน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไป
กระเป๋าค้างทำไงอ่ะ
หน้ากากคริสต์มาส
M1 มีค้างทำไงอ่ะ
อยากได้หน้ากากคริสต์มาส ไม่ได้อ่ะกี่โมง
M1 มีค้าง
ว้าเซ็ง
นะเขามีคู่ไหมเขาไม่มีแสดงว่าเขาไม่มีคู่
พอไปตอน4 ทุ่มอีกปุ๊บก็โดนตีนแน่นอน
แต่เขาโกหกเป็นเด็กไม่ดี
บอกเลย
ไหนคู่เรา
ไปดูสิ
ซานต้าซอมบี้คืออะไรอะ
<coughs> ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากเฮ้ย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 อย่าบอกนะว่า กล่องคริสต์มาสจะลงแล้ว คลิปนี้ก็ไม่เลยมากผมมาถ่ายเล่นๆชิวๆ กับบรรยากาศของเมือง ROM ในวันคริสต์มาสนะครับผม
ไหนเอ
สำหรับคลิปนี้ใครคิดถึงผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ
Subscribe หรือไม่ก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าให้ลงคลิปบ่อยๆ หรือว่ามาจิกผม
ป้า ลุง คนนี้ใครอ่ะ
<laughs> เพราะผมขี้เกียจลงคลิปไม่ค่อยได้ลงนะ ถ้าอยากดูคลิปผมอีกอยากให้ผมมีกำลังใจ
คนกลางใครอ่ะ
ก็สามารถ
ใช่ใช่ใช่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ไปเอากล่องคริสต์มาสกันแล้วทุกคน ไปเอากล่องคริสต์มาสไปเอากล่องคริสต์มาสแล้วผมค่อยปิดคลิปให้ โอเคไหมจะได้มัน เฮ้ยเดี๋ยวลืมเข้าวอล
ไป
พี่ไปกล่องร้านค้าพี่ไปกล่องร้านค้า
ไปกล่องโซนบ้านค้าไอ้ <laughs> บ้านแกงนะบ้านค้าเฉย
ไปไหนอะ ไปข้างหน้าปะ เฮ้ยไปตรงนี้ ไปด่วนเลย อุ้ย หมอนี่หว่า ก็ไม่อยากจะพูดเลยหรอก ไม่รู้นะอันดับแรกคือผมไปให้ไวที่สุด เพราะตอนนี้คนในเมืองเยอะมากใช่ ขอเหอะนะ ผมอัดคลิปแล้วเนี่ยนะคนดู ส่งกำลังใจ ส่งบุญบารมีให้ผมได้กล่องคริสต์มาสด้วยเถิด ในวันคริสต์มาสนี้ ผมขอให้ผมได้กล่องคริสต์มาส โอ้โห เหมือนเราไปทำบุญมาบ่อยนะอันที่จริงก็ไม่ได้บ่อย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่มีคนเอาแล้วไม่เป็นไรเราไม่เอา เราไปเอาตรงนู้นเลย ตรงนู้นก็น่าจะยังไม่มีใครเอาปะ น่าใช่ ไม่น่านะโอเค เฮ้ยหรือว่ามี อาจจะมีแล้วก็ได้นะเนี่ย
ใครเจอ VKT บอกเลยนะ
ขอเหอะผมขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ ทุกคนช่วยส่ง พรและแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมขอเหอะนะ เอาเว้ยมาลุ้นกันทุกคน คลิปนี้อาจเป็นการเปิดตัว ของบุญบารมีที่ผมมี ทำให้ผมได้กล่องคริสต์มาส นี่ไม่อยากจะโม้ เฮ้ยแต่เหมือนมีคนมาแล้วนะมอไซค์เห็นไหม ยังไงครับจังหวะนี้ ขอให้ผมได้กล่องด้วยเถิด บุญบารมีที่ผมทำ เนี่ยลิ้นพันเลยเป็นไง บุญบารมีที่ผมทำขอให้ผมได้กล่อง เยอะต้องได้กล่องแล้วจังหวะนี้ใช่ไหมทุกคนดู ขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งแรงกำลังใจให้ผม แล้วก็บุญบารมีของทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมได้กล่องก่อนแล้วผมปิดคลิปให้โอเคไหมอุ้ย ต้องดีใจไหม โอ้โหได้โกโก้ร้อนโอ้โห กูละเครียดเลยกูจืดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมีใครไหมตรงนี้มีใครยังไม่มีซะด้วยงั้นผมเอาแล้วนะ อันนี้ใครผมก็เอาละกันนะ
เฮ้ยผมเจอวีเคคนนึง เต้าหู้เต้าหู้
เคลื่อนที่ไปที่พาว
<coughs> เฮ้ยมีที่พาวแล้วชิบหายแล้ว
เอาศพพีโอนี่ไปด้วยเนี่ย
นี่เดี๋ยวพาวเสร็จแล้วมาต่อข้างๆพาวนี่ข้างหน้าพาวอ่ะ
โอ้โหโคตรระทึกอ่ะเฮ้ยแต่ผมว่าก็ไม่ค่อยน่าไม่ค่อยมีใครมา สวัสดีครับ ใจเย็นครับแบ่งกันก็ได้ครับ โอ้ย
ว่า
จบแล้ว เรียบร้อยอัว เอาล่ะคลิปนี้ผมก็ ขอให้ คุณผู้ชมที่รับชมผม ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผม ขอให้วันคริสต์มาสนี้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุข มากๆทุกคน แล้วขอให้พระ ขอให้แบบ อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมี ที่มีคุ้มครองท่าน ใครคิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็แล้วแต่กรรม สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปตัวขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม